ก็เดี๋ยวเราก็จะปั่นจักรยานจากนครนายกไปสระบุรีกันนะครับในวันนี้ จากแคมป์ของเรา เอ้า ใช่ปะเนี่ย เอาเราก็มาถึงแล้วแต่วันนี้อุทยานเขาปิดปรับปรุง เขาก็จะปิดฟื้นฟูธรรมชาติหนึ่งเดือนครับหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนา ครับ <laughs> แล้วก็เริ่มใหม่ในเดือนเมษาครับฟื้นฟูธรรมชาติครับ ก็เดี๋ยวเรามาสำรวจเส้นทางกันเดินเล่น โอ้ สวยไหม และนี่ก็เป็นจุดชมวิวผานางดำนะครับ ฉันมาทำอะไรที่นี่ หลังจากแวะชมวิวกันแล้วเราก็แวะสักการะพระศิวลีกันสักหน่อยนะครับผม
Two thousand years later.
สองพันปีผ่านไปนะครับใช่เพื่อนๆเราก็มากันแล้ว แบบว่าผมกินข้าวอิ่มไปสามมื้อแล้วมาถึงเราก็หากิจกรรมเล่นกันครับใช่เล่นดนตรีกันเพลินๆ อ้าวตื่นมาพร้อมกับเช้าที่สดใสครับผมใช่เราก็เตรียมตัวออกเดินทางครับจากสุดโต่งลำโพงไผ่ไปกันที่โป่งก้อนเศร้าครับผมสระบุรีไปกันเลย เราก็ออกเดินทางก็ปั่นกันไปเรื่อยๆนะครับปั่นไปชมวิวข้างทางไป ทักทายผู้คนชาวบ้านรอบข้างกันไปครับ
เจอเซเว่นแล้วอีกห้าร้อยเมตร
อ้าว
เยโด
พักเหนื่อยครับผมไม่ใช่อะไรไม่ไหวแล้วขาไม่ไหวแล้วครับแต่ลำตัวยังไหวอ้าวไปกันต่อ ชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติภูเขาโอบล้อม ความสวยงามธรรมชาติมิตรภาพท้องถนน ใช่แต่ก็ต้องระวังรถระวังลากันด้วยนะครับใช่ แล้วเราก็ค่อยๆปั่นกันไปออกกำลังกายบริหารร่างกาย ทำใจให้สดชื่นถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนครับ
มันมีไม่มีดอกได้เห็นปะ
แต่ โดนอะไรไหมไม่โดนหรอ
มันยางมันเก่าแล้ว
สุดยอด ปั่นจนรถพัง <laughs> โอ้
อ๋อรถบ้านยางบางเออยางบาง
อ๋อ
ยางเก่า สูตรมาสูตรเขาจัดเอง
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอย่างเช่นเรา ก็โดนกรรมลงโทษเหมือนกันยางแตก
ได้อยู่
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับอ๋อมีพระให้ถ่ายรูปด้วยใช่แต่ขอขี้ก่อนนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เดินทางกันต่อ เมื่อวานหวยออกใครรับทรัพย์ก็ดีใจด้วยนะครับ จิ๊กกิ้ว <laughs> นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ ใช่ ขอให้ทุกคนถูกหวยแล้วกันในงวดหน้า <laughs> ใช่ เราก็มาพักกันแถวๆนี้ก่อนแล้วกัน ฟังเสียงน้ำไหลเอื่อยๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันว่าประเทศไทยมันแล้งแล้วก็ไม่มี อ๋อ น้ำตกต้องตรงไปอีก สุดยอดเลยครับพี่ สวัสดีครับพี่ โห ผมไม่ไหว ไปเที่ยวไหนกันมาครับพี่
โอ้โหหลงก็ดีแย่เลย
คนหนึ่งเลี้ยวซ้ายคนหนึ่งเลี้ยวขวาครับ เป็นไงบ้างครับนายช่างไปไปไหนมาเนี่ย ไปไหนมา ฮะทำไมเพิ่งมา
ไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติมาครับ
เอ้ยโคตรเจ๋ง
มีสัตว์ป่าด้วย ทางนู้นเลี้ยวซ้ายไป
ทางเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเขาเลี้ยวขวากัน
กูเลี้ยวซ้าย
อ๋อ อ๋ออยากศึกษาอ่ะ
เขาบอกว่า เขาบอกขวาร้ายซ้ายหลง
อ๋อ ขวาลายซ้ายหลง เอ้ย อันนี้ได้ สวัสดีครับพี่ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ หมาก็ร้อนคนก็ร้อน ก็จบไปแล้วนะครับกับทริปปั่นจักรยานไปเรื่อยกับยศไปเรื่อย อี พี แรกครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ได้ อย่ากดแล้วก็กดไปกดโกรธกดหัวใจกดอะไรก็ใส่ไปครับผม